แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เริ่มเรียนรู้กันแล้วค่ะสำหรับหลักสูตรท้องถิ่นวัดพระธาตุช่อแฮ ปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดและนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยที่วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ นางพลินีปันอ้าย รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่ นำนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ค่ะจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน มาศึกษาแหล่งเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่นวัดพระธาตุช่อแฮ โดยมีพระโกศัยเจติยารักษ์ ดอกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวิทยากรให้ความรู้ตำนานพระธาตุช่อแฮ จากนั้นนักเรียนได้แยกเรียนรู้ตามฐานต่างๆค่ะ โดยชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง วิชาภาษาไทย เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวัด พระสงฆ์ภาคภาษาไทย มัคคุเทศก์น้อย ชั้นม หนึ่งทับสอง ศึกษาวิชาภาษาจีน เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัด พระสงฆ์ ภาคภาษาจีน มัคคุเทศก์น้อยค่ะ ชั้นม สองทับหนึ่ง วิชาศิลปะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับการฟ้อนบวงสรวงพระธาตุช่อแฮ ชั้นม สองทับสอง วิชาศิลปะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพเกี่ยวกับวัดพระธาตุช่อแฮ ชั้นม สามทับหนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ในพุทธประวัติที่มีในวัดพระธาตุช่อแฮ ชั้นม สามทับสอง วิชาสุขศึกษา พละศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับฝึกสมาธิ เสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต ชั้นม สี่ทับหนึ่ง เรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัด พระสงฆ์ ภาคภาษาอังกฤษ มัคคุเทศก์น้อยค่ะ ชั้นม สี่ทับสอง เรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและการสวดนมัสการหลวงพ่อช่อแฮ องค์พระธาตุช่อแฮ และพระเจ้าทันใจ ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เป็นการหาความสูงขององค์พระธาตุช่อแฮ และการหาพื้นที่ปริมาณวัดพระธาตุช่อแฮ ชั้นม ห้าทับสอง เรียนรู้วิชาการงานอาชีพ ในเรื่องของการทำกรวยใบตองและตุง ชั้นม หกทับหนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ เรียนรู้เรื่องธาตุ สารประกอบในองค์พระพุทธรูปสำคัญของวัดพระธาตุช่อแฮ ชั้นม หกทับสอง เรียนรู้วิชาภาษาไทย เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัด พระสงฆ์ภาคภาษาไทย วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับตำนานพระธาตุช่อแฮ โดยพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงเจริญพรว่า ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับโรงเรียนเมืองแพร่ ที่ได้นำหลักสูตรท้องถิ่นวัดพระธาตุช่อแฮ มาสอนนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งหลักสูตรท้องถิ่นวัดพระธาตุช่อแฮนั้น เป็นแนวคิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขตหนึ่งนำโดยท่านอภิรักษ์อิ่มจิตอนุสรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ที่จัดทำขึ้นร่วมกับโรงเรียนเมืองแพร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ในการที่จะมาสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้โบราณสถาน พระพุทธศาสนา เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนสำนึกรักบ้านเกิดและนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ฟังวันนี้ นะโดยหลวงพ่อจะถอดบทเรียนจาก ในคัมภีร์ตำนานนี้ออกมาเป็นภาษา ที่เข้าใจง่ายๆนะจาก นะที่ปรากฏในมหาพระนครตำนานพระธาตุช่อแฮคัมภีร์ใบลานแห่งวัดสมเม่น ซึ่งเป็นคัมภีร์ต้นฉบับ จารึกเป็นอักษรล้านนา จากนั้นท่านผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพก็ได้ถอดปริวัติคัมภีร์จากอักษรล้านนามาเป็นคัมภีร์ เป็นอักษรไทย นะแล้วก็พิมพ์มาเป็นฉบับอย่างนี้ หลวงพ่อจะพูดถอดนะบทเรียนเนื้อหาสาระที่อยู่ใน คัมภีร์ตำนานพระธาตุช่อแฮ นะเรียกว่า มหาพระนครตำนานพระธาตุช่อแฮ ที่จริงมันจะมีคำต่อท้ายอีกนะบอกว่า นะมหาปรนครใจโกไสเตปื้น นะฮะนะเป็นเรื่องเป็นราว นะในตำนาน นะธรรมครูบามหาเถรพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะตรงนี้นะก็ถอดมา ให้เราทั้งหลายได้เข้าใจเห็นความสำคัญว่า กว่าจะมาเป็นวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง นะเราจะรีเพลย์ แน่ เวลาเราอ่านคำว่าพระธาตุโกไสยะพระชคะปัพพเต นี่เห็นไหมเป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีก็เรียกอย่างนี้ เมื่อพระองค์เสด็จมาที่ดอยตรงนี้ แล้วพระองค์ก็เสด็จประทับใต้ต้นจอกแค หรือต้นสแก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีจริงไหม